เอาละครับตอนนี้มาอีกบูธหนึ่งเลยครับมาอีก shelf หนึ่งเลยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะชื่อพี่ต้อยค่ะ
ชื่ออะไรครับ พี่ต้อย
บอกว่าอย่าขอหมอลำ
พี่ต้อยอยู่กับของสินค้าอะไรครับ
ชิวท็อกเดตตอนแวนิตค่ะ
อยู่ในเครือของ
อาร์ บี ค่ะ
อ่ามีมีอะไรบ้างนะอีกทีหนึ่ง
ที่เป็น cleanser มันจะมีจิวท็อก อ่าดูเล็ก แล้วก็แวนิตแล้วก็เดตตอค่ะ
อ่ารู้สึกว่าตากล้องผมสนใจที่ซองนะ ดูเล็กซ์อ่า
ค่ะ ดูเล็กค่ะ มีทุกไซส์ค่ะถามได้
อ่า <laughs> บริษัทของ อาร์ บี สินค้าทั้งสี่ตัวนี้มีโปรโมชั่นอะไรดีๆที่ตั้งงี่สุนบ้างครับ
ซื้อสินค้าครบ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท แถมฟรีบัตรคอนเสิร์ตของคุณลำไย ไหทองคำ
อ่า
วันที่สิบสอง กรกฎาคมค่ะ
ที่ไหนครับ
ที่ตั้งงี่สุนสาขานาดี
อ่าโอเคครับงานตอนเย็นใช่ไหมครับ
ค่ะ ตอนเย็นค่ะ
เอาละครับซื้อครบสองเก้าเก้าแถมบัตรคอนเสิร์ตฟรี
ค่ะ ค่ะ รับได้ที่พนักงาน
นะบัตรคอนเสิร์ตจะเป็น wristband ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยก็คือหนึ่งคนก็ได้หนึ่งอันไปเลยแล้วก็ไปถึงปุ๊บก็ติดติดแล้วเข้างานได้เลย
ใช่ ติด เข้าได้เลย
ซื้อครบสองเก้าเก้าเท่านั้นใช่ไหม
โอเคค่ะ สองเก้าเก้า ได้รับฟรีเลย
ซื้อ ทั้งทั้งสี่อย่างเลยเหรอ
ใช่ค่ะทุกแบรนด์ได้ค่ะ
ซื้อคะกันรวมกันก็ได้
ได้ครบเลย
ซื้อแต่ดูเหล็กได้ไหม
ได้ค่ะ ได้เหมือนกัน
<laughs> นะฮะนอกจากนี้ครับสินค้าดีเนี่ยราคาถูกๆแบบนี้ครับที่ตั้งงี่สุนซูเปอร์สโตร์ก็ถือว่าจัดโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับก็ติดตามเรื่อยๆด้วยนะครับ
ค่ะ ติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
กลัวของจริงกลัวของแท้มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆกลัวถีบแท้กลัวถีบแน่มึงโดนตีถีบหน้าเขาแท้ๆของแท้มึงก็ดูไว้กลัวของแท้ของจริงดูไว้